ที่ตาก่อน ญาติลงไปเวียนทานทุกคนนะ
ความดัน มีคนเป็น
อ้าว เอามือออกพี่ ลองดู สว่างหรือยัง ตาเรา โล่งไหม
ส่วนใหญ่
อ่ะ ทำดูอีกทีนึงนะ ดีขึ้นหรือยัง ง่ายๆ 0 ถึง 100 ตาพี่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คิวยาวนะพี่
60%
เออ ดีแล้ว 60% ก็ดีแล้วนะ ไปทำบุญสัก 300 ก็ได้
ฉีดวัคซีน
ปล่อยปลาอย่างเดียวเลยนะ
เป็นมะเร็ง
ไปซื้อปลาที่หน้าเขียงนะพี่นะ ไปปล่อยปลาอย่างเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ซินแสจดให้ และเป็นตรงไหนอีก
ก็ปวดที่หลังก็
เนี่ยเขาเรียกลมเพลมพัดเนี่ย โดนคุณไสยเนี่ย เอาสร้อยมา เคาะแล้วนะ เดิน
ที่จริงตั้งใจไม่ฉีด เห็นคนก็ตายเยอะแยะเลยฉีดนะ
ค่อยลุก ไม่เป็นไร เดิน ค่อยเดิน ไม่เป็นไร ดี
จะเดินได้เลยเนี่ย
ดี
ลุกไม่ขึ้นเลยดิ เดี๋ยวปูนเดินไป
ดี
เอาขึ้น
เออ เก่งแล้วพี่ ค่อยๆลุกนะ ไม่ต้องรีบ ดันนี่แหละ เออ เออ เก่งแล้ว มา เดินทีละก้าวนะพี่นะ เดินไป เดินทีละก้าว เออ เก่ง เดินไกลๆเลยพี่ อย่าลืมรีบไปทำบุญนะ อย่าลืมรีบไปทำบุญสำคัญเลย อ้าว 0 ถึง 100 ร่างกายพี่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หันหลังหน่อย สัมภาษณ์นิดนึง เป็นไง
70% ค่ะ
โล่งขึ้นแล้วนะ อย่าลืมไปทำบุญนะพี่นะ จะได้หายไวๆนะ อ้าว พี่มาขอพรนี่พ่อร่ำรวยนะ นะ